Gaming dot in dot th ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มาก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ FIFA Babor Channel นะ โอเคครับวันนี้นะฮะผมจะมาเปิดแพ็คใหม่ครับ มันชื่อว่าแพ็ค แอล พี อัปเกรดสุดคุ้มนะ แถม Limited Edition ด้วยครับ <laughs> มีจำนวนจำกัดนะ โอเค ก็เจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขาซื้อไว้แล้วทั้งหมด สอง แพ็คครับ ก็แน่นอนตามคอนเซปต์เรานะ เราจะไม่ลีลามากแล้วกันนะครับ ซื้อไว้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเปิดเลยนะ โอเคครับ ก็เริ่มที่ใบแรกเลยนะฮะ เป็น top ร้อย แอล พี บวกสองถึงบวกห้าครับ อัปเกรด แอล พี Base หนึ่งร้อย นะ โอกาสเจ๊งเนี่ย เห็นเจ้าของ ไอ ดี เขาเปิดมาแล้วนะ เขาบอกว่ามันมีโอกาสเจ๊งเยอะอยู่นะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ขึ้นอยู่กับดวงนะ ใบแรกครับ ไป โอ้โห ยี่สิบห้า เอ็ม ครับ ลากาเซต ต่อไปครับ โอ้โห หกสิบหก เอ็ม ฮะ ฟรองลิเบอรี่ฮะ โอ้โห นี่ไง กูบอกแล้ว ช่วงนี้ดวงกูมา ไมเคิลคาริกฮะ สองร้อยสี่สิบหก เอ็ม นะ ตบมือฮะ โอเค แสบตาไปดิ ช็อตเนี้ย โอเค ใบต่อไปครับ โอ้โห อินเอสตาบวกสอง ไอ้เหี้ยไม่เปิดให้เขาคุ้มจังวะ โอเคครับ อันนี้จะเป็นไฮไลท์หลักนะ กลัวไฮไลท์หลักแม่งจะไม่คุ้มชิบหาย โอเค ใบแรกครับ มา โอ้โห สี่สิบสาม เอ็ม นี่ไง กูว่าแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ทรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร ใบสุดท้ายฮะ ขอเพลงชิตังเมหน่อยฮะ
จังหวะรวยโป้ที่ตังเมโป้โป้ที่ตังเมโป้โป้แล้วการเป็นจังหวะอย่างนี้ไม่ประจับตรงนี้
ชิตังเมโป้งโป้งรวยรวยไปดิ เอ้ย โห คาริกบวกสองมานะ มันจะสื่อให้เราบวกห้าป่าวะ <laughs> โอเคครับ ก็มาสรุปรวมๆนะ ทั้งหมดที่เปิดได้ครับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ม นะฮะ ปรบมือฮะ ก็รวมๆก็ประมาณ หกร้อย นะ แล้วเดี๋ยวไปขายหักภาษีเลอะเทอะเปื้อเปื้อนอีกก็น่าจะได้ประมาณ สี่ห้าร้อย ต้นๆเนี่ยแหละฮะ สี่ร้อย ปลายๆ ห้าร้อย ต้นๆเนี่ยนะ ก็บอกแล้วว่าช่วงนี้ดวงมันมา โอ้โถ <laughs> เปิดแพ็คล่าสุดยังคุ้มอยู่นะ ก็โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ ใครที่กดไลค์ก็ขอให้โชคดีแบบนี้ละกันนะ ขอให้เปิดได้ตำนาน ขอให้ได้บวกสี่บวกห้าไปเลย โอเค ใครมีแพ็คอะไรมาให้เปิดก็ inbox มาบอกได้นะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ